เหรอ
อายุก่อนเอาอายุก่อน
ไม่เคยกังวลเรื่องอายุ ต่อให้ตัวเลขจะก้าวไปแบบข้างหน้ากี่ปีกี่ปีแต่ถ้าสารเคมีมันยังแน่นยังแน่นดิฉัน ดิฉัน ดีใจ สามที่เออสตาร์ฟร่างเราไว้ได้ขนาดนี้คืออายุขนาดนี้แล้วถ้าได้ขนาดนี้คือ happy แล้วแล้วก็บอกเลยนะคะไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปดิฉันก็จะยังยื้ออายุดิฉันจะยื้อกาลเวลาไปเท่าที่ดิฉันจะทำได้ค่ะ
อ่า
มันต้องใช้สารเคมีเยอะขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
เจพูดอย่างนั้นทุกวันนี้กินแทนน้ำแล้วค่ะ สารเคมีก็เอาเข้าไปแต่ว่าเราก็ศึกษาไงอย่าเอาที่มันเป็นโทษกับร่างกายแต่นี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ถึงขนาดที่ หน้าต้องเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ชอบให้มันมีริ้วรอยมีอะไรตามวัยบ้างแต่ก็อยากให้รู้สึกว่าตัวเองดูเด็กกว่าอายุแค่นั้นก็คือ happy แล้ว
ขอพรอะไรให้ตัวเองบ้างเจ้าหอม
ขอส่วนใหญ่จะขอให้แบบว่าเรามีสุขภาพแข็งแรงตอนนี้ถ้าขอก็คือปลอดโรค